สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าถึงพี่น้องใน1ยอห์นบทที่3ข้อ16ถึง18นะครับได้กล่าวถึงความรักในชีวิตคริสตชนจะสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับก่อนหน้านั้นได้พูดถึงคนที่เกิดจากพระเจ้าคนที่เกลียดชังพี่น้องตอนนี้มาพูดถึงความรักบ้างว่าคนที่เป็นคริสเตียนเราจะมีความรักอย่างไร1ยอห์นบท3ข้อ16ถึง18ได้อ่านไว้อย่างนี้นะครับว่าดังนี้แหละเราจึงรู้จักความรักโดยที่พระองค์ได้ทรงยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเราทั้งหลายและเราทั้งหลายก็ควรสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้องถ้าผู้ใดมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้และเห็นพี่น้องของตนขัดสนแล้วยังใจจืดใจดำไม่สงเคราะห์เขาความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในผู้นั้นอย่างไรได้ลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันและกันด้วยคำพูดและปากเท่านั้นแต่จงรักกันและกันด้วยการกระทำและด้วยความจริงในพระคัมภีร์เนี่ยตอนนี้นะครับเราจะสังเกตว่าลูกของพระเจ้าไม่ใช่แค่เราไม่เกลียดชังพี่น้องแต่ลูกของพระเจ้าต้องมีความรักและเมื่อบอกมีความรักความรักเป็นยังไงอันที่หนึ่งครับผมให้มอม้า4ตัวอันที่หนึ่งก็คือมุ่งเลียนแบบนะฮะความรักที่เราจะต้องมุ่งเลียนแบบพระเยซูคริสต์ในฉบับ TNCV บอกว่าเช่นนี้จงรู้ว่าความรักคืออะไรคือพระเยซูคริสต์ทรงสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อเราและเราควรจะสละชีพของเราเพื่อพี่น้องคำว่าควรจะนะฮะในภาษาอังกฤษใช้คำว่า ought นะซึ่งแปลว่าควรจะแน่นอนครับแต่ว่าต่อไปใช้คำว่า must มีแปลว่า must ด้วยนะฮะ must แปลว่าจะต้องนะฮะดังนั้นเองเมื่อเราเองมีความรักของพระเยซูคริสต์เราจะต้องยอมสละเพื่อคนอื่นมากขึ้นวันนี้ยอมสละอะไรบ้างเพื่อคนอื่นนะครับไม่ใช่สละสิ่งเหลือใช้นะครับสละหมายถึงให้สิ่งที่จำเป็นกับเขานะฮะสิ่งที่เรามีเนี่ยนะครับแก่เขานะครับขอบคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์สละชีพเพื่อเราเราเองต้องมุ่งเลียนแบบพระองค์นะครับไม่ใช่พูดแต่ปากนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะพูดด้วยกันต่อไปอันที่สองบอกว่ามองเห็นความต้องการพระคัมภีร์ในตอนนี้บอกว่าถ้าผู้ใดมีทรัพย์สมบัติในโลกและเห็นพี่น้องของตนขัดสนและยังใจจืดใจดำพระคัมภีร์ตอนนี้เดี๋ยวบอกว่าเราเองต้องเรียนรู้จากการมองเห็นเราจะมองได้ยังไงครับถ้าเราไม่ใส่ปฏิสัมพันธ์กับใคร มาโบสถ์นั่งนั่งกลับบ้านเรานั่งเฉยๆในโบสถ์ฟังเทศเหมือนกับไปวัดฟังธรรมแล้วอะไรจะเกิดขึ้นครับเราจะมองไม่เห็นความลำบากของพี่น้องดังนั้นเองอยากจะเห็นความลำบากพี่น้องต้องใส่ใจครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ได้มาตั้งเทศนาสั่งสอนในโลกนี้แล้วก็กลับสวรรค์แต่พระองค์เห็นความต้องการของมนุษย์และเมื่อพระองค์ไปเทศนาที่ใดก็ตามแม้แต่คนไม่ได้กินอาหารอยู่กับพระองค์มา3วันไม่มีอาหารทานกันแล้วพระเยซูทำยังไงครับเห็นความต้องการของพวกเขาพระองค์ให้พวกเขานั่งลงนะฮะเป็นกลุ่ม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 ละ50คนแล้วหักขนมปังเลี้ยงดูพวกเขาพระองค์เห็นความต้องการของคนพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เห็นความต้องการเสมอประการที่2ก็คือเห็นความต้องการประการที่3ก็คือมีใจสงสารมุ่งเลียนแบบพระคริสต์มองเห็นความต้องการมีใจสงสารพระคัมภีร์บอกว่าบางคนนั้นเห็นพี่น้องลำบากเห็นแล้วนะครับแต่ยังใจจืดใจดำถ้าไม่เห็นนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่มองเห็นแล้วยังใจจืดใจดำ ใจจืดใจดำหมายความว่ายังไงครับไม่ยอมช่วยเหลือ โอ้มันเป็นสิ่งที่น่าสงสารมากผมเคยเจอคริสเตียนร่ำรวยหลายคนนะครับมีทรัพย์สมบัติเยอะแยะแต่ไม่ใส่ใจความลำบากของคนอื่นโดยพยายามปิดตาตัวเองจากการรู้เรื่องต่างๆฟังดีนะครับสุภาษิตบท28ข้อ27บอกว่าบุคคลที่ให้แก่คนยากจนจะไม่ขัดสนแต่บุคคลที่ปิดตาของเขาเสียจากการนี้จะรับการสาปแช่งอย่างมากนะครับไอ้นี้ก็ต้องกลับไปอ่านดูนะครับ28ข้อ27ต่อไปนะครับเราเองต้องมอบสิ่งที่เหมาะสมให้กับเขาพระคัมภีร์ว่าต้องสงเคราะห์เขาความรักของพระเจ้าจะต้องสงเคราะห์ไม่ใช่ด้วยคำพูดและลมปากเท่านั้นแต่ต้องเป็นการกระทำการกระทำต้องแสดงออกเป็นการกระทำแหละครับไม่ต้องพูดมากคำว่าการกระทำไม่ต้องพูดมากแล้วครับหรือพูดมากก็ต้องทำมากด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าเมตตาเรานะครับอย่าเป็นคนที่ เก่งแต่พูดยินอยากช่วยอยากช่วยแล้วก็อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะฮะบางคนเป็นคนที่ชอบ เขาเรียกว่าสร้างความนิยมให้กับคนด้วยคำพูดแต่พอเอาเข้าจริงๆครับพอต้องช่วยก็บอกว่าไม่มีเวลาไม่มีอะไรนั่นอะไรนี่นะครับแต่ขอหนุนใจเราว่าพระเจ้าพระองค์ที่พระเนตรที่ประกันความรักในคริสตชน ต้อง1ครับมุ่งเลียนแบบพระคริสต์2มองเห็นความต้องการของคนอื่น3มีใจเมตตาสงสารประการที่4ต้องมอบสิ่งที่เหมาะสมให้กับเขามอบสิ่งที่ดีให้กับเขาพระเจ้าอวยพรครับ